สวัสดีครับผมซุ้มธัญชนกบ้านไก่ชนนะครับ วันนี้ผมพามาชมพ่อพันธุ์หลักของทางซุ้มผมนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ เป็น กันหลานเจ้าบิ๊กกัฟนะครับ พ่อของเขาจะเป็น เจ้าบิ๊กซีนะครับ ของพยัคฆ์หนุ่มนำชัย นำเข้ามาผสมนะครับ แต่ตัวนี้ผมนำเข้ามาจากพยัคฆ์หนุ่มนำชัยนะครับ เป็น ลูกของเจ้าบิ๊กซีบวกเจ้าสมุทรทุนดอนครับพยัคฆ์หนุ่มนำชัยครับ เป็นพม่าเชื้องอนนะครับ ร่างใหญ่ๆนะครับโตๆนะครับดูครับเชื้องอนนะครับ รอยโตมากนะครับ ตัวนี้ผมนำเข้ามาหนึ่งกำปั้นนะครับ จ่ายลูกมีผลงานสนามมาตรฐานแล้วนะครับตัวนี้ครับ โคตรเบอร์แข้งนะครับ เป็น สายลูกเป็นพม่าหมาล่อนะครับตัวนี้ครับ ตามสายเป็นมาตีเชิงนะครับ สายเลือดบิ๊กกับหนุ่มลงมีนะครับตัวนี้ครับ ร่างใหญ่ๆโตๆครับ ปัจจุบันน้ำหนักน่าจะอยู่ที่สามโลสองสามโลสามได้ครับตัวนี้ครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบ นะครับ เดี๋ยวผมทำลูกไก่ออกมาให้ชมนะครับ สายเลือดเจ้าบิ๊กกัมหนุ่มลงหมีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมซุ้มธัญชนก บ้านไก่ชนครับ